สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับสดแต่เช้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในหัวข้อว่า ชีวิต สุขและง่ายขึ้นถ้าจุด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 ละมันจะสุขและง่ายขึ้นอย่างไรบ้าง ในพระคัมภีร์วันนี้โรมบทที่12ข้อที่18ผมว่าข้อนี้ดีนะครับ หนุนใจทุกคนจำนะครับมันช่วยชีวิตผมได้เยอะเลยเมื่อผมทำตามข้อนี้ โรม12ข้อ18เขียนบอกว่าถ้าเป็นได้ เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเป็นได้ เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน If it is possible as far as it depends on you live at peace with everyone จำอีกครั้งนะครับ If it possible แน่นอนครับบางอย่างเป็นไปไม่ได้ครับแต่ถ้ามันเป็นไปได้ If it's possible as far as it depends on you เท่ากับตราบใดที่มันอยู่ที่กับเราเองว่าใจเรื่องมันบานปลายหรือเรื่องมันจบแค่นี้มันขึ้นกับเรานะครับ เราให้เรา live in peace with everyone ให้เราเลือกจะอยู่อย่างสงบกับทุกๆคนครับ พระคัมภีร์สอนเราว่าให้เราอยู่อย่างสงบสุขกับทุกๆคน และเราจะมีความสุขสงบได้ง่ายขึ้นครับถ้าเราทำดังต่อไปนี้มีอะไรบ้างครับอันดับแรกเลยยอมเสียบ้าง โอเคนะครับเราจะอยู่อย่างสงบกับทุกคนได้ง่ายขึ้นถ้าเรายอมเสียบ้างเพราะถ้าเรายอมไม่ได้ให้ไม่เป็น ความสงบในใจ หายเลยครับ ถ้าเรานะใครมีเมียใครมีสามีใครมีลูกมีพี่น้องมีเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานถ้าคุณยอมไม่ได้ จบเลยครับความสุขสงบไม่มีฉะนั้นอันดับแรกยอมเสียบ้างนะครับ อย่าให้เราทั้งหลายยอมไม่ได้ให้ไม่เป็นต้องยอมเสียบ้างแล้วเราจะมีความสุขสงบในใจคนอื่นก็มีความสุขสงบในใจด้วยอันที่สองครับ ปล่อยวางเสียบ้าง ปล่อยวางเสียบ้าง เพราะถ้าถืออะไรว่านานๆเนี่ยมันเมื่อยเลยครับถืออะไรนานๆมันเมื่อย ใจที่โกรธใจไม่ยอมให้อภัยใจไม่ยอมเนี่ยนานๆเข้ามันเมื่อยนะครับมันหนักมากเลยครับ ถืออะไรครับชบถือทีความจริงสิ่งดีดีนะครับแต่ถือดีนี่ไม่ดีนะไอ้ถือดีนานๆเนี่ยไม่ดี ถือตนนานๆมันก็ไม่ดีนะครับทำให้ตัวเองหนักไม่จำเป็นและสุขก็ไม่ได้ อันที่สามครับอภัยเสียบ้างอภัยเสียบ้าง ใจที่ไม่ยอมให้อภัยเนี่ยจะลงโทษตัวเองเป็นคนแรกเลยครับ เราไม่ให้อภัยใครเนี่ยคนอื่นไม่ได้ถูกลงโทษนะเราลงโทษตัวเองเลยและเราเนี่ยไม่ให้อภัยนานๆเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวเองอึดอัดนะ ทรมานมากเลยนะครับ บางคนบอกเอาให้อภัยก็ได้ให้อภัยก็ได้ <laughs> หนักก็ไปใหญ่แล้วปากที่บอกให้อภัยแล้วแต่ข้างในไม่ยอมเนี่ยมันตรอมตรมตลอดชีวิตเลยนะครับ นั้นถ้าให้อภัย ปากพูดยังไงใจต้องให้กันนะครับ อย่าพูดแต่ปากออกมาจากใจโอเคประการที่สี่ครับก็คือลืมเสียบ้าง ลืมเสียบ้างนะครับ บางเรื่องมันคู่ควรต่อการพูดคู่ควรต่อการจำนะครับแต่บางเรื่องเนี่ยเหมือนขยะ ในความคิด อย่าสร้างมลภาวะ ในหัวใจหรือกับความคิดของเรานะครับด้วยการที่ไม่ยอมลืมไม่ยอมให้อภัยนะครับ ขอพยายาม ให้ลองหลายระมัดระวังนะครับบางอย่างเนี่ยแค่คิดก็ทุกข์แล้วยังไม่ทันมีอะไรเลยแค่คิดถึงมันก็ทุกข์แล้ว อย่าจำทุกเรื่องครับ ขอให้เรากวาดทิ้งลงไปบ้างนะครับ เอาแต่ความทรงจำดีๆใครที่มีพวกอะไรหน่วยความจำทั้งหลายมันก็ต้องมานั่งดูนะครับมีอะไรบางอย่างที่เราจะ delete ทิ้งไหม บางอย่างเราเอาเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วนะเวลาที่คนเปลี่ยนเครื่องใหม่เนี่ยเครื่องมือถือเปลี่ยน iPad เปลี่ยน iPhone เปลี่ยนต่างๆนานาเนี่ยเราจะเอาความจำทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเก่าไปไหมบางทีเราต้อง delete ทิ้งครับลบทิ้งนะครับลืมซะบ้างนะครับบางอันแล้วก็เอาไป copy เอาไป paste ใหม่ได้ ประการต่อมาครับทำอะไรครับถ้าอยากจะมีชีวิตที่สงบสุขนะครับก็คือยอมเสียบ้างถอยเสียบ้าง ถอยเสียบ้างเมื่อกี้เรา ตั้งแต่ยอมนะยอมเสียบ้างปล่อยวางเสียบ้าง อภัยเสียบ้างลืมเสียบ้างแบบนี้ถอยเสียบ้างครับ บางเรื่องเนี่ยถ้าดึงดันทำต่อไปถ้าบางเรื่องต้องชนกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ย พังทั้งคู่เลยครับ ถอยเสียบ้างครับถอยเสียบ้างก็คือว่าถอยหลังตั้งหลักดีๆก่อน บางเรื่องต่อให้เราต้องเดินหน้าต่อแต่บางครั้งก็ต้องถอยก่อนเขาเราถอยหลังตั้งหลักอย่าดันทุลังแต่จะชนท่าเดียวนะครับเพราะถ้าเราชนท่าเดียวมันจะพังไปหมดต้องถอยเสียบ้างแล้วหาโอกาสขับเคลื่อนไปใหม่รอบนึง ประการต่อมาครับถ้าเราอยากคิดให้เราง่ายขึ้นนะครับสุขสงบมากขึ้นก็คือว่าต้องงอเสียบ้าง งอมันอาจจะมองเป็นในๆว่าไอ้คำว่างอมันคงจะมองไปในๆว่าให้เติมงอด้วยในอนาคต งอเสียบ้างครับเพราะบางคนเนี่ย ยอมหักไม่ยอมงอเสียของครับ อะไรก็แต่ที่ยอมหักนะไม่ยอมงอเสียหายมากกว่ายอมงอก่อนไม่ให้หัก สุขภาพเป็นตัวอย่าง บางคนทำงานหนักเนี่ยไม่ยอมเลย ไม่ยอมไม่เสร็จก็จะต้องทำให้มันเสร็จ ต้องไม่พักเลย สุดท้ายครับยอมหักไม่ยอมงอครับพองานเสร็จตู้มเนี่ยครับเข้าโรงพยาบาลเลย ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเสียหายหมดเลยเงินที่ได้มาจากการทำทุกอย่างทุ่มเทไปเอาไปรักษาตัวเองไม่พอเลยซ้ำดังนั้นอันตรายครับ ต้องจากงอเสียบ้างนะครับงอเสียบ้างนะครับอย่าพร้อมชนพร้อมพังนะครับเจ็บปวดนะครับอย่ายอมนะครับหักแต่ให้เรารู้จักยอมงอเสียบ้าง ประการต่อมาครับ รู้จักให้เสียบ้าง ให้เสียบ้าง เพราะเราจะตั้งหน้าตั้งตาเอาแต่รับอย่างเดียวจากคนอื่นมันไม่ดีเลยครับไม่มีใครอยากคบด้วย เราต้องรู้จักยอมให้บ้างการให้ทำให้เรามีเสน่ห์การให้ทำให้คนอื่นอยากจะคบกับเราเอาแต่ได้อย่างเดียวคนไม่อยากจะคบหรอกครับดังนั้นชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้นคนอื่นอยากจะให้เรามากขึ้นเพราะเห็นว่าเราเป็นคนที่ให้แต่ถ้าเราเป็นคนที่เอาแต่รับคนอื่นไม่อยากให้ต่อแล้วครับนั้นต้องรู้จักให้เสียบ้างนะครับ ประการต่อมาครับต้องรู้จักเมื่อกี้พูดไปเกริ่นไปเรียบร้อยแล้วรู้จักคำว่าพักเสียบ้าง พักเสียบ้าง เพราะถ้าเราไม่พัก เราจะถูกทำให้ต้องพักครับ และของจากประสบการณ์ของผมถ้าเราเลือกที่จะพักเราใจถูกกว่าที่ถูกทำให้พัก การถูกทำให้พักนี่ จะปวดกว่าครับแล้วก็แพงกว่า ผมชอบคำเตือนสติอันหนึ่งที่เขียนบอกว่า อย่าใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อทำงานหาเงิน และใช้เงินที่หามาทั้งชีวิต เพื่อรักษาชีวิตที่เหลืออยู่ อีกรอบหนึ่ง อย่าใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อทำงานหาเงิน และใช้เงินที่หามาได้ทั้งชีวิตนั้นในการรักษาชีวิตที่เหลืออยู่ บางคนก็ ทำงานจนเราเรียกว่า มีปัญหา เส้นเลือดสมองแตกหรือไม่ก็หัวใจตีบตันนะครับแล้วก็หัวใจวาย จากนั้นก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือบางคนนั้นก็อาจจะเป็นเหมือนกับผักเลย ต้องใช้เงินทั้งหมดที่หาในชีวิตไม่พอเลยแม้แต่จะจ่ายเพื่อรักษาให้กลับมาคืนสู่สภาพดี แค่รักษาให้มันแย่กว่าเดิมก็หมดเงินหมดทองแล้วนะครับไม่ใช่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพักซะบ้างนะครับย้ำเวลา แบ่งเวลาในการทำงานและเวลาพักบ้าง ถ้าต้องการทำงานยาวนานต้องพักให้เป็น แต่ถ้าพักไม่เป็นงานจะทำได้ไม่นาน และสุดท้ายก็จะทำงานนั้นแทนเรา ขอพระเจ้าได้เมตตานะครับพักเสียบ้างครับประการที่9ครับหัวเราะเสียบ้าง ไอ้หัวเราะหรืออารมณ์ขันเนี่ยเป็นยาวิเศษ นะครับในพระคัมภีร์บอกใจร่าเริงเนี่ยเป็นยาวิเศษอย่างดีงั้นต้องรู้จักทำอะไรครับรู้จักหัวเราะ รู้จักยิ้มนะฝึกยิ้มบ้าง ฝึกหัวเราะบ้างครับชีวิตเราจะดีขึ้นเราจะอบอุ่นขึ้นคนอื่นจะอบอุ่นตามไปด้วยประการที่10ครับแพ้เสียบ้างครับแพ้เสียบ้างครับคนเราไม่ต้องชนะทุกเรื่องครับบางเรื่องยอมแพ้บ้างก็ได้ มีบางเรื่องที่เราแพ้บ้างเรื่องดีบ้างหลบเลี่ยงไปบ้างก็ดีต้องรู้จักยอมแพ้บ้างพี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าฟาดฟันกันทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องเอาชนะกันทุกสมรภูมิเขาบอกว่าบางครั้งต้องยอมแพ้ในบางสมรภูมิเพื่อจะได้ชัยชนะในสงครามพี่น้องครับเห็นด้วยกับที่กล่าวมาไหมครับ พี่น้องครับท่านกำลังทำตามที่แนะนำนี่ไหมครับ ถ้าพี่น้องทำอยู่แล้วนะครับก็ทำต่อไปครับทำให้ดีขึ้น ถ้าหากว่ายังไม่ได้ทำ ก็ไม่สายเกินไปครับ ที่พี่น้องจะเริ่มต้นทำอย่างนั้น ขอพี่น้องทุกคนที่ได้ฟังวันนี้ได้ชมวันนี้จะสามารถกลับไปที่คำพูดเบื้องต้นบอกว่าถ้าเป็นได้เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่านจงอยู่อย่างสงบสุขกับตัวเองและกับทุกคนด้วยนะครับขอพระพรครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขอพระเจ้าอวยพร